แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 17 ธันวาคม 2568 อัปเดตโครงการคนละครึ่งพลัสเฟสที่ 2 นะคะ ล่าสุดนายเอกนิติแจ้งแล้วนะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งพลัสเฟสที่ 2 ขัดต่อกฎหมายครม.รักษาการทำต่อไม่ได้นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยอมรับว่า โครงการคนละครึ่งพลัสเฟสที่ 2 ไม่สามารถเดินหน้าต่อได้ ภายหลังหารือร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ซึ่งยืนยันว่ามีข้อจำกัดด้านกฎหมายทำให้ไม่สามารถดำเนินโครงการได้ในช่วงที่รัฐบาลอยู่ในสถานะรักษาการ เช่นเดียวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการใช้งบประมาณนะคะกกต.ได้ให้ความชัดเจนว่าโครงการดังกล่าวมีข้อจำกัดด้านกฎหมายเนื่องจากตามรัฐธรรมนูญคณะรัฐมนตรีรักษาการไม่มีอำนาจในการผูกพันงบประมาณทำให้ไม่สามารถดำเนินโครงการต่อได้รวมถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอื่นๆที่ต้องใช้งบประมาณก็ไม่สามารถดำเนินการได้เช่นเดียวกันนายเอกนิติแจ้งข่าวนะคะทั้งนี้รัฐบาลจำเป็นต้องดำเนินการภายใต้กรอบกฎหมายอย่างเคร่งครัดโดยนายเอกนิติย้ำว่ามาตรการต่างๆจะต้องรอให้มีรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาพิจารณาและดำเนินการในขั้นต่อไปนี่คือการอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดสำหรับโครงการคนละครึ่งพลัสเฟสที่ 2 นะคะซึ่งไม่ได้ไปต่อนะคะเนื่องจากขัดต่อกฎหมายอัปเดตจากนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะอัปเดตวันนี้ 17 ธันวาคม 2568